สวัสดีครับ Urban Talk Thailand ครูคัด episode ที่ สิบเอ็ด ต้องมีรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่จึงจะซื้อบ้านเดี่ยวในกรุงเทพมหานครได้นะครับ ประเด็นเรื่องของราคาที่อยู่อาศัยไม่ไปในทิศทางเดียวกับรายได้เนี่ยในประเทศต่างๆทั่วโลกก็เป็นปัญหาหมดครับ ทุกคนก็บ่นว่าราคาบ้านเนี่ยแพงเกินกว่าจะซื้อไหว โดยเฉพาะยิ่งในมหานครต่างๆก็เป็นปัญหานะครับ เพราะว่ามหานครเนี่ยราคาที่ดินก็ต้องแพงกว่าที่อื่นๆอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ดันไปเจอในเว็บไซต์อันหนึ่งที่เขาเปรียบเทียบเรื่องของมหานครต่างๆ สามสิบ เมืองทั่วโลก อันนี้โชคดีนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วที่เราเจอเนี่ยมักจะเปรียบเทียบแต่ละประเทศไม่ได้ลงลึกถึงมหานคร เป็นเว็บไซต์ชื่อ hilaris dot co dot th นะครับ ซึ่งเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศอังกฤษ เขาได้ทำการเปรียบเทียบระดับรายได้ของประชากรในแต่ละมหานครกับราคาค่าบ้านหรือคอนโดขนาด สอง ห้องนอนขึ้นไป คือบ้านเดี่ยวหรือคอนโดขนาดใหญ่ที่สามารถอยู่กันเป็นครอบครัวได้นะครับ ไม่ใช่อยู่แค่คนเดียวหรือ สอง คน แต่ว่าสามารถตั้งครอบครัวมีลูกมีหลานอยู่ใน คอนโดได้ก็ต้อง สอง ห้องนอนขึ้นไปหรือเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ เขาได้เปรียบเทียบค่อนข้างละเอียด แล้วก็มีข้อมูลในเชิงลึกที่ถ่ายทอดออกมาเป็นค่าใช้จ่ายจริงๆอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่ใช่แค่คิดแค่ว่ารายได้เท่าไหร่แล้วราคาบ้านเท่าไหร่เท่านั้น แต่คิดถึงว่าราคาบ้านหรือคอนโดสองห้องนอนเนี่ยราคาเท่าไหร่ ต้องจ่ายเงินดาวไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาค่าบ้านหรือคอนโด แล้วก็ต้องผ่อนนะครับ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อเดือน ไม่งั้นคุณไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ แล้วควรจะมีเงินเดือนเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม และยังไปคาดการณ์ให้ด้วยครับว่าจากราคาที่ผ่อนจริงๆ อันเนื่องมาจากราคาบ้านเนี่ย มันเกินกว่าระดับเงินเดือนไปเท่าไหร่ ประเด็นน่าสนใจครับ เพราะว่ากรุงเทพของเราเนี่ยติดอยู่ใน top three จะเป็น top ข้างบนหรือว่า bottom three ก็ตามเดี๋ยวมาฟังกันครับ ฐานคิดของเขานะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งเขาก็คือเอาราคาบ้านบ้านเดี่ยวนะครับ หรือว่าคอนโดสองห้องนอนที่เป็นตัวของค่าเฉลี่ยของมหานครนั้นๆมาเป็นตัวตั้ง เสร็จแล้วก็บอกว่าต้องจ่ายเงินดาวไปก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่เอามาผ่อนแล้วก็แจกเป็น ค่าผ่อนต่อเดือนนะครับ โดยฐานคิดของเขาเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทั้งหมดนะครับ มาดู bottom three ก่อนครับ ว่าที่ไหนแพงที่สุด bottom คือแพงที่สุดนะครับ ใน สามสิบ มหานคร แพงที่สุดของโลกนะครับ หน่วยอาจจะเป็นปอนด์แต่สำหรับอของบ้านเราเดี๋ยวผมจะถอดเป็นเงินบาทให้นะครับ ของเอ่อตัวของประเทศฟิลิปปินส์ครับ มหานครมะนิลาเมืองหลวงของเขาเนี่ยราคาค่าบ้านนะครับ ราคาประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ปอนด์นะครับ แล้ว ถอดความแล้วก็ต้องผ่อนนะครับ ประมาณเดือนละ ห้าพัน ปอนด์ เอาตัวเลขประมาณ สี่สิบสี่ บาทคูณเข้าไปนะครับ แล้ว แต่ว่า ถ้าเกิดจะผ่อน ราคาประมาณ ห้าพัน ปอนด์ต่อเดือนเนี่ย แน่นอนว่าจะต้องมีเงินเดือนนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น หกพันเก้าร้อย ปอนด์ต่อเดือนนะครับ รายได้ครัวเรือนนะครับ ไม่ไม่ใช่คนเดียว ถ้าคุณทำงาน สอง คนหรือมากกว่า สอง คนในหนึ่งครัวเรือนเอาเงินเดือนมารวมกันนะครับ แต่ว่าจาก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ปอนด์นะครับ รายได้เฉลี่ยของคนในมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยครับอยู่แค่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ปอนด์ แปลว่ามันเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ตั้งมาตรฐานไว้ว่าจะต้องเอาเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยมาผ่อนบ้านหรือผ่อนคอนโดขนาดใหญ่เนี่ยไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันทะลุไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ คือประมาณ สามสิบ เท่าของเงินเดือนที่ควรจะจ่ายออกไปสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทะลุไปถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น จ่ายไม่ไหวครับรองลงมาครับเรียกว่าแพงเป็นอันดับที่ ยี่สิบเก้า หรือเป็นอันดับสองของของมหานครในโลกคือที่นิวเดลีนะครับของประเทศอินเดียอันนี้ก็ต้อง จ่ายเงินผ่อนบ้านนะครับจากที่บอกว่าควรเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องจ่ายเงินผ่อนบ้านถึง แปดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทะลุไปเยอะมากครับ อันดับที่แย่หรือแพงเป็นอันดับสามก็คือแน่นอนครับสิงคโปร์เพื่อนบ้านเรานะครับ สิงคโปร์เนี่ยราคาค่าบ้านเนี่ยประมาณ หกแสนห้าหมื่น ปอนด์นะครับแต่ว่าต้องจ่ายเนี่ยประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์นะครับ แต่ว่ารายได้เฉลี่ยเขาเนี่ยอยู่แค่ สองพันสามร้อยแปดสิบหก ปอนด์เท่านั้นก็คือ เอ่อที่ควรจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทะลุไปถึง ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้นะครับต้องเข้าใจว่า สิงคโปร์เนี่ยเขามีวิธีการแก้ปัญหาก็คือคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนสิงคโปร์ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ไปซื้อบ้านครับ มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ top ยี่สิบ ของเขาที่รวยมากๆจึงจะซื้อคอนโดหรือบ้านอยู่เท่านั้นแต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ใน Public Housing นะครับก็คือบ้านของการเคหะที่ประเทศสิงคโปร์จัดให้มีเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้เป็นตัวเลขราคาตลาดของการซื้อขายจริงไม่ใช่การมีผลิตภัณฑ์สนับสนุนต่างๆจากธนาคารหรือจากภาครัฐเพราะฉะนั้นราคาก็ทะลุไปทีนี้ แน่นอนครับ bottom three ผ่านไปแล้วแล้วบอกว่าประเทศไทยอยู่ใน top หรือ bottom three แน่นอนประเทศไทยอยู่ใน top three ครับ เอาอันดับหนึ่งก่อนครับอันดับหนึ่งก็คือวอร์ซอของประเทศโปแลนด์นะครับเมืองหลวงของประเทศโปแลนด์ราคาค่าบ้านเนี่ยเขาค่อนข้างถูกนะครับประมาณ สองหมื่นสามพัน ปอนด์แล้วก็ต้องจ่ายเดือนละประมาณ สามร้อยยี่สิบห้า ปอนด์เท่านั้นย้ำอีกทีนะครับเอา สี่สิบสี่ คูณเข้าไปนะครับเป็นราคาเงินบาท แล้วรายได้ต่อเดือนของเขาเนี่ยครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ปอนด์ แปลว่านะครับถอดความออกว่าเขาจ่ายค่าผ่อนบ้านเพียงแค่ ยี่ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทั้งหมดของครัวเรือนที่เขามี ก็คืออยู่ในอัตราที่เหมาะสมนะครับ ที่บอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ มีเพียงเมืองเดียวครับ มหานครหรือเมืองหลวงของประเทศต่างๆ สามสิบ ประเทศใหญ่ทั่วโลกเนี่ย มีแค่วอร์ซอเมืองเดียวที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อันอื่นตกอันดับหรือว่าเกินกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมดครับ เกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานทั้งหมด อันดับสองครับ คือนครบราซิเลียของประเทศบราซิลนะครับ ราคาค่าบ้านเดี่ยวหรือคอนโดสองห้องนอนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์นะครับ ต้องผ่อนเดือนละ สองร้อยแปดสิบสาม ปอนด์ แต่ว่า รายได้เขาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบหก ปอนด์ต่อเดือน ก็ประมาณครึ่งหนึ่งของเงินเดือน ก็ต้องเอาไปจ่ายเป็นค่าบ้านนะครับ ซึ่งโดยหลักการแล้วก็ไม่ไหว มันควรไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับสามครับ กรุงเทพของบ้านเรา ถือว่าอยู่ใน top three ของ affordable housing ก็คือมี ราคาค่าบ้านที่พอจะจ่ายไหว แต่ก็ตัวเลขจริงๆก็จ่ายไม่ไหวครับ ผมถอดเป็นตัวเลขเงินบาทให้ทุกท่านทำความเข้าใจได้เลยครับว่า ราคาค่า ค่าเฉลี่ยนะครับของบ้านเดี่ยวหรือว่าคอนโดสองห้องนอนในกรุงเทพมหานครเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ล้านบาท ดาวไปนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดาวไป แปดแสน บาท เหลือ สามล้านสองแสน บาทที่ต้องผ่อนบวกกับดอกเบี้ยนะครับ ค่าเฉลี่ยก็คือผ่อนเดือนละ สี่หมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วเอ่อเงินเดือนจริงๆที่ได้เนี่ยครับก็คือแค่ หกหมื่นหกพัน บาท ก็คือแปลว่าถ้าเกิดผ่อนได้จริงๆนะครับ สี่หมื่นสองพัน บาทเนี่ยจะเสีย ค่า บ้านเนี่ยครับไปประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทั้งหมด ถามว่าเราจ่ายไหวไหม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายไม่ไหวแน่นอนครับ เพราะว่าเหลือเงินเดือนอีกแค่ สองสาม หมื่นบาทเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการใช้ครัวเรือนนะครับ ย้ำครัวเรือนไม่ใช่ปากเดียวท้องเดียวนะครับ ครัวเรือนอาจจะสองหรือสามคน ทีนี้สิ่งที่เขาก็คำนวณต่อไปว่าแล้วจะมีเงินเดือนเท่าไหร่จึงจะเหมาะสม ต่อการที่จะผ่อน สี่หมื่นสองพัน บาทไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ต้องมี หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทของรายได้ครัวเรือนจึงจะผ่อนบ้านเดี่ยวหรือคอนโดสองห้องนอนในกรุงเทพมหานครไหว อันนี้คือประเด็นสำคัญครับ เพราะว่า ต้องเห็นภาพก่อนว่าการจะผ่อนบ้านเนี่ยมันคือเดทโหลดระยะยาว เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องคิดมากๆก็คือเรามีรายได้ในระยะยาวเพียงพอต่อการผ่อนบ้านไหม แล้วก็แม้ว่ากรุงเทพจะเป็น top three ของมหานครต่างๆทั่วโลก สามสิบ มหานครนะครับ ว่าราคาบ้านไม่แพงเมื่อเทียบกับ เมืองอื่นๆอีก ยี่สิบเจ็ด เมืองต่ำกว่าเรานะครับ เราอยู่ใน top three แต่ว่ามันก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทั้งหมดจากข้อมูลของ เว็บไซต์ Hillarys เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคงต้องคิดก็คือมันไม่ใช่แค่ตัวนี้เท่านั้นถ้าปล่อยให้คนเป็นประชาชนไปหาบ้านของตัวเองก็เป็นแบบนี้แล้วครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของรัฐและธนาคารต่างๆที่สนับสนุนได้รับแรงจูงใจหรือการสนับสนุนโดยรัฐจะต้องมาช่วยแบบที่สิงคโปร์ผมย้ำอีกที แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในสิงคโปร์อยู่ในบ้าน Public Housing บ้านของรัฐแล้วได้เงินสนับสนุนต่างๆจากรัฐเพื่อให้มันเป็น affordable ก็คือสามารถจ่ายไหวของคนในเมืองที่แท้จริงวันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับราคาบ้านในกรุงเทพเราจ่ายไหวไหมแล้วแต่ท่านไป คิดจากรายได้ของท่านเองลาไปแค่นี้กับ Urban Talk Thailand ครูคัดพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ